นะมะพะทะจะภะกะสะ เช้าวันใหม่วันนี้ไพ่หมอดาวจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่พลังบวกพลังใจ ว้าว พลังงานดีมากค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่แห่งการมูการไหว้นะคะ การขอนะคะ ใครวันนี้ทำพิธีกรรมนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำบุญอยู่ที่ไหนนะคะ เทวดาให้พรนะคะ เป็นวันที่สิ้นสุดสิ่งไม่ดีไม่งาม สิ้นสุดเวรกรรม เทวดาให้พร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ บุญกุศลหนุนนำนะคะ ตามบุญวาสนาที่คุณได้กระทำมา จะดีมากดีน้อยอยู่ที่บุญวาสนาที่คุณปฏิบัติชอบปฏิบัติดีมานะคะใดๆนะคะ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมีหนี้มีสินก็จะหมดหนี้หมดสินนะคะสิ้นสุดนะคะใครเจ็บป่วยก็จะหายนะคะ มาดูว้าว การมูการไหว้อีกแล้วนะคะ เทวดาให้พรคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตามตัวมานะคะ เป็นของเก่าของโบราณนะคะมีฤทธิ์มีเดชนะคะ แสดงว่าใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่ใครจะมาเจอนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะเป็นแฟนเพจหมอดาวแต่บางท่านไม่ใช่ ก็อาจจะเป็นสื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อบอกคุณว่านะคะ ตัวคุณเองมีของดีในตัวนะคะ มี sixth sense ที่แรงมีของเก่าติดตามตัวมา ไม่ว่าคุณจะทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จง่ายๆนะคะ เหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ด้วยบุญกุศลที่หนุนนำตามบุญวาสนาที่คุณได้ทำมานะคะ โอกาสดีทุกๆเรื่องจะเข้ามาหาสู่ตัวคุณนะคะ สิ้นสุดเวรกรรมเทวดาให้พร ต่อจากนี้ไปตั้งแต่วินาทีนี้ไปนะคะ ใครไม่มีรักจะได้รัก ใครตกงานจะได้งาน ใครมีหนี้สินจะหมดหนี้หมดสินนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ สิ่งดีๆกำลังบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แชร์ออกไปนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นบุญและเป็นธรรมทานนะคะ ให้กับทุกคนที่ได้รับพลังงานดีๆ นี้ต่อจากคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีได้รับพลังงานดีๆ นี้ไปนะคะ ดวงคุณกำลังจะดีแล้วค่ะ หมดสิ้นความทุกข์ความโศกนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยบุญเก่าวาสนาเดิมที่คุณได้ทำมาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังให้พรคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเร่งทำความดีนะคะ เติมพลังบุญนะคะ ขอให้บุญกุศลนี้หนุนนำคุณให้คุณถึงที่สุดนะคะรวยให้ถึงที่สุดนะคะ ชีวิตดิ่งแค่ไหนก็ให้พุ่งขึ้นมาให้มากที่สุดนะคะ ไปให้สุดนะคะ โชคดีให้สุดนะคะ โชคดีทุกๆเรื่องนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่โชคดีทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เป็นงาน ความรักก็เช่นกันค่ะ ถือว่าไพ่สองใบนี้เป็นไพ่มงคล เป็นไพ่พลังบวกนะคะ ใครพบใครเจอขอให้เป็นพลังงานที่ดีของคุณกับเช้าวันใหม่วันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยให้สุดไปให้สุดนะคะ ประสบความสำเร็จให้สุดในชีวิตโชคดีค่ะ